สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้เรา มาแจกมอดอีกแล้วนะ ตามที่น้องคนหนึ่งก็ขอมา บอกว่าอยากให้พี่แจกมอดรถทีมงานลูกพระร่วงคันไหนก็ได้ อ่ะ จัดไปเลยครับผม นี่ เอาเป็นเดก้าสามหกศูนย์แล้วกันนะทุกคน ก็เป็นคันสีเขียวคันนี้เลย ซึ่งพี่พิมพ์ไปใน YouTube ก็เจอคันนี้เป็นคันแรกเลยนะ <laughs> ก็เลยทำคันนี้แจกซะเลยนะ เออ โอเคก็อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าหาลายได้ยากมากนะ ก็พี่ก็พยายามตัดลายใส่นะ วางลายก็ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ ก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะทุกคนคันนี้ นะ ใครที่ ขอก็แสดงตัวด้วยแล้วกันนะ <laughs> โอเค พี่ก็ทำตามสัญญาแจกให้น้องๆได้เล่นแล้วนะทุกคน นี่ทีมงานลูกพระร่วงนี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอ้ ทุกคนว่าสีเขียวหล่อไหม เพราะว่าสีเขียวมันก็หล่อเหมือนกันนะ <laughs> นี่แบบลายเขียวดำอย่างเงี้ย เออ ดูดุเลยนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูของแต่งคร่าวๆนะทุกคน ก็คันนี้อาจจะแต่งไม่เต็มมากเท่าไหร่นะ ก็จะมีตามรถแต่งทั่วไปเลย มีกระจกนาซาแล้วก็เป็นไฟสปอตไลท์ ไฟปาตาเน่ มิชลินนะทุกคน อ่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างก็จะมีท่อแต่งนะทุกคน ท่อแต่งถังลมขัดเงานะ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน เห็นไหม ตามนี้ตัวลูกก็กระบะลายเดียวกันกับตัวแม่นะผม นี่แล้วก็ไล่ บังฝุ่นใหญ่นะทุกคน นี่บังฝุ่นแต่งนั่นเองครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นทุกคนก็คลิปนี้ถ้าได้ลงวันศุกร์หรือวันไหนต่างๆ ที่ผมได้ลงก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ช้าหน่อยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้พี่ทำงานกะดึกนะ ก็คลิปอาจจะปล่อยไปแล้วแหละ แต่ว่าลิงก์อาจจะยังไม่ทิ้งไว้ให้ พอดีพี่ยังไม่ว่าง เดี๋ยวฝากน้องๆกดไลค์รอก่อนละกันนะ เดี๋ยวพี่จะมาทิ้งลิงก์ให้ไม่เกินหนึ่งวันแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวได้เล่นกันนะผม โอเค ฝากกดไลค์คลิปนี้กันมาเด้อ กดมาเยอะๆ เดี๋ยวพี่จะทำแจกอีกเรื่อยๆนะ ใครที่อยากให้พี่แจกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย อ่า โอเค ไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราเลยละกันนะทุกคน ก็คือภารกิจวันนี้เนี่ยเราจะพาเจ้าสามหกคันนี้ไปวิ่งหินนะทุกคน เอ้ย วิ่งดินเด้วิ่งดิน เดี๋ยวเราจะเอาดินมาลงตรงหน้างานของเรานะทุกคน เพราะว่าหน้างานของเรามันเหมือนเป็นหนองน้ำ เป็นดินยุบลงไปอ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะเอาดินมาถมให้มันได้ระดับนะทุกคน อ่ะ โอเค มาพูดพร่ำทำเพลงบรรเลงแล้วละกัน เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะทุกคนนะ ไม่บีบแต่ดิ โอ้ สามชาได้นะ นี่ <laughs> ก็คันนี้เป็นเฟเดลซิ่งนะทุกคน นี่ เออ ต้องบอกระบบก่อน คันนี้ยกหัวได้ด้วยนะ เดี๋ยวยกให้ดู นี่ครับผม อ่า ยกหัวได้นะคันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางเลยแล้วกันนะทุกคน ไป ก็บอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน เอาไปดันกับเพื่อนได้ไหวชิวเลยอะ <laughs> ไปผมโอ้แค่ออกตัวก็แรงแล้วนะ <laughs> เออแรงจัดเลย ไปครับผม เดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ่อหินเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่บ่อหินไปที่สต็อกดิน เออ เลยครับผมไปเลยครับ ลูกพะล่วงนี่ ใครที่เอาไปเล่นลง YouTube หรือจะไปแจกต่อหรือยังไงพี่ขอเครดิตด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า ทิ้งเครดิตให้พี่ด้วยเด้อ ผมต้องไปกลับรถข้างหน้านะทุกคน เพราะว่าเราจะไปอีกเส้นทางหนึ่งนะ ไม่ใช่เส้นทางเดียวกันกับที่เราไปเล่นโคมัสูนะทุกคน นี่เราจะกลับรถเส้นนี้แหละ ครับ นี่โอเค ต้องตีไฟเลี้ยวด้วยนะผม ฮึบ อ่ะ โอเคครับผมไป โอ้ มาเส้นปตทเลยนี่หว่า <laughs> โอ้ ปตทแย่เหมือนกันนะทุกคน ตรงเนี้ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอตีวงเลี้ยวสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ารถเรามันค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ โอเค โอ้ ทาง ด้านข้างเป็นน้ำนะทุกคน เพราะว่าฝนตกหนักมาก <laughs> น้ำเลยท่วมนะทุกคน เออ โอเค ไปช้าๆแล้วกัน เพราะว่าทางตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ขับเร็วไม่ได้นะทุกคน ดูดิ โอ้ ทางแบบนี้ขับเร็วนี่อันตรายเลยนะ <laughs> รถนี่น่าจะพังกันหมดเลยทีเดียวนะ เดี๋ยววันนี้เราวิ่งสักสองเที่ยวแล้วกันทุกคน อ่า โอเค นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะชั่งดูด้วยว่าหนักกี่ตันนะผมคันนี้ โอ้ เดี๋ยว <laughs> ไม่เบียดต้นกล้วยเขาจังวะนั่น โอ้ ว่าแล้วอ่ะ เบียดเกิน เดี๋ยวถอยใหม่ อ่า น่าจะได้อยู่นะทุกคน โอเค โอ้โห เดี๋ยวต้นกล้วยไม่พอเราต้องมาตีวงเลี้ยวเข้าเติมดินอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้ เลี้ยวเข้าได้ไหมนี่ โอ้ ผมว่าไม่น่าได้ว่ะทุกคน เดี๋ยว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  ขอตีวงใหม่นะ โหแคบจัดเลยทุกคน เนื้อที่มันมีจำกัดนะผม นี่ เฮ้ย อ่าโอเค เติมดินเลยละกัน ลองแบกเต็มๆเลยนะทุกคน <laughs> เรามันสายแบกอยู่แล้วไง <laughs> นี่ผมจะเน้นไปทางหนักหลังนะทุกคนนะ <laughs> โอเค เราใส่ตัวลูกกันต่อเลยครับผม ใส่ตัวลูกต่อเลย โอ้ ตัวลูกใส่เยอะเหมือนกันนะนี่ <laughs> เต็มยังวะ อ่ะ โอเคทุกคน ใส่ตัวลูกเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นช่างเลยนะ ขึ้นแท่นเลยลูกพี่ โอ้ย ทางแคบทุกคน ทางมันมีจำกัดนะ โอเค มาเลยครับผม หนักกี่ตันเนาะทีนี้ ลงไปดูเลยละกัน ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบจุดหก นะทุกคน ก็ โอ้ เจ็ดสิบเจ็ดตันนะทุกคนนะ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ <laughs> โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไป เดี๋ยวเราไปเทดินที่หน้างานของเราแล้วกันนะทุกคนนะ เลยครับผม นี่ครับผม ไป กลับทางเดิมเลยนะ นี่ขับเร็วไม่ได้ เหมือนเดิมเลย อันนี้ยิ่งรถหนักด้วยประเด็น <laughs> โอ้โห ยิ่งรถหนักยิ่งขับเบาๆนะทุกคน โอ้ กันชนก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะทุกคนดูดิ เกือบอะ เกือบใส่กับดินด้านล่างอะ <laughs> มาก็เที่ยวนี้เราไม่ได้เติมน้ำมันนะ เพราะว่าผมเติมมาก่อนหน้านี้แล้ว เอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> มีที่กลับรถไหมเนี่ย โอ้โห มีไหมวะ เฮ้ย มีอยู่ทุกคน ไป สวยงาม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้ มาแรงเกิน <laughs> โอ้โห ตอนนี้เราต้องเบาความเร็วนิดนึงนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะเลี้ยวด้านหน้านี้เลย อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะถอยเออ่อนนะ โชว์ฝีมือสักหน่อยนะ <laughs> อ่ะ ไปเลยนี่ โชว์เออ่อนไปเลยทุกคน ถอยแบบไม่ต้องล็อกลูกกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น <laughs> เฮ้ย ขอเทคเดียวผ่านนี่ลูกพี่ ขอเทคเดียวผ่าน <laughs> โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมไม่ได้ถอยนานด้วยสิประเด็น นี่พับพับพับ อ่า โอเคทุกคน แจ่มแจ้งแดงแจ๋ โอเค ดำเลยแล้วกัน นี่ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยเอารถไถมาดันทีหลังนะทุกคน ถอยหน่อย ถอยหน่อย <laughs> ไป เดี๋ยวเราถอดตัวลูกก่อนนะ โอ้ย ร้านไก่ย่างเขา โอ้โห เดี๋ยวไปใส่ร้านไก่ย่างเขาลูกพี่ <laughs> โอเค อึ๊บ ไปครับผม ถอยเลย ยาวๆเลยนะ วิ่งสักสองเที่ยวก็พอนะทุกคนวันนี้ โอเค ดำเลยครับผม นี่ โอ้ยอย่าติดนะ <laughs> อันตรายนะลูกพี่อย่าติด หมดยังวะ โอ้โห ดินมันล้นขึ้นมาแล้วต้องใช้รถไถดันแล้วนะทุกคน อ่ะ โอเค ไป นี่เดี๋ยวเราต่อพ่วงก่อนนะ โอเค ไปครับผม เดินทางไปเอาดินที่เดิมเลยแล้วกัน ถ้าผมวิ่งตรงก็ได้นะ เห็นไหม <laughs> เออ แบบนี้ไม่ต้องไปตีโค้งอะไรไกลนะทุกคน นี่ โอ้โห อย่าหาทำนะแบบนี้นะ <laughs> อ่ะ โอเค เลี้ยวที่เดิมเลยครับผม โอเค โอ้โห ทางเส้นเดิมอีกแล้ว <laughs> ขับช้าๆหน่อยนะทุกคน โอเค ไป ใกล้ถึงแล้วครับผม นี่ ออกมาแป๊บเดียวนะ <laughs> นี่แหละ มันต้องตีโค้งนี่เลยประเด็น <laughs> โอ้โห ใส่ยับเลยตอนนี้ ใส่เต็มๆเลยลูกพี่ ผมมันสายแบกอยู่แล้ว <laughs> โอเค ตัวแม่เต็มแล้วผม ใส่ตัวลูกต่อเลยละกัน โอ้ ลูกใส่ได้เยอะไหมนี่ รอบนี้ก็น้ำหนักน่าจะเท่าเดิมนะทุกคน เพราะว่าเราใส่ปริมาณที่เท่าเดิมนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวล้อตัวลูกเหมือนจะจมอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> โอ้ เต็มยังนี่ โอเค ใกล้เต็มแล้วครับผม ไป นี่ช่างดีไหมเนี่ย เอาขึ้นช่างหน่อยแล้วกันนะทุกคน พอเป็นพิธีนะ อ่าโอเคดูที่น้ำหนักเห็นไหมทุกคนบอกแล้วเจ็ดสิบเจ็ดเท่าเดิมนะ โอเคไปเดี๋ยวเราออกไปที่หน้างานเราเหมือนเดิมเลยทุกคน มา ต้องระวังนะทางนี้โค้งลึกมากทุกคน ระวังเป็นพิเศษเลยนะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะตรงไปเลยนะแบบไม่ต้องไปเลี้ยวโค้งแล้ว <laughs> เรามันสายแหวกอยู่แล้วนะ เออไปครับผม นี่ โอเคถอยเลย ไม่ทำไมล้อตัวลูกไม่เลี้ยววะ <laughs> อ่าโอเคครับผมถอยยาวถอยยาวโอ้โหไม่มีคนโบกให้เลยอะ <laughs> โอเคดำเลยครับผม โอ้โห ใกล้หมดยังวันนี้ตัวลูกใกล้หมดแล้วครับผมอ่ะ โอเค ไปแต่เราไป ดัมตัวแม่ต่อนะทุกคน เอ้ยร้านไก่ย่างเขา <laughs> ว่าแล้วต้องมีสักวันต้องชนนะ <laughs> ถอยยาวครับผม ไม่กล้าลงลึกนะทุกคนกลัวขึ้นไม่ได้นะ <laughs> โอเคหมดแล้วครับผม อ่ะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาโอเคผมทุกคนก็มาจัดให้แล้วนะตามคำขอก็แจกมอดทีมงานลูกพระร่วงใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ